สวัสดีครับผมอยู่ผม 9KAO Guangzhou ครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเจอที่เกมนี้เลยนะครับคุณผู้ชม SQ2D ครับ จะบึ้มบั้มซัมเบ้โบ๊ะบะหรือเปล่านะครับ ก็ option 3 jumping แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะ โอ้โห อยู่คนละที่เลย S ก็คือ S ไม่ตรงนะครับ สวย อันนี้ตรง jumping 1แต่ไม่มีซ้อนนะครับ อย่ามองผมโบ มุมโกผมก็มี เกินไปหรือเปล่าเฮีย ไม่ตรงอีกแล้ว โลหรือเปล่าเนี่ยรอบแรกอ่ะ ไม่น่าจะเป็นเกมไวนะครับ จากทรงแล้ว เวอร์ชันเก็บสบู่หรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชม เหลือจะเชื่อ เฮ้ยแต่ไม่มี S นี่ไง หวี โอเค น่าจะผ่านอยู่ครับรอบแรก รู้เรื่อง ลาดเกม โอเค ต่อเนื่องเลยครับ จะไปถึง4 jumping หรือเปล่า ไปไม่ถึง จบ แล้วมันก็จะ drop เหลือแค่3รอบนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แต่รอบ แค่3รอบเอง อุ้ย เพิ่มรอบหรือเปล่าเนี่ย โอเค สวย ขอบคุณครับ โอ้ แตงโบ รอบนี้ว่ายังไง สัญลักษณ์นั้นดิ อุ้ย สวย สวย สวยครับ อย่างแจ่ม มันจ้าซะเหลือเกิน โอเค ตรงนี้ S2 ครับ รู้เรื่องอ่ะ โอเค ยังแจ่ม ขอบคุณครับเฮีย โอ้โห เอาเรื่อง รู้เรื่องดิ บึมบ้ามซัมเบ้ไป เคซี่โจ บิ๊กเกอร์บิล โลโคหลุย นี่ไง เฮนนะ สัญลักษณ์เฮนเหรอ ใช่ปะอ่านว่าเฮนปะคุณผู้ชม มาแบบว่าครบทุกลีเลยนะครับ ครั้งแรกเลยนะผมเพิ่งเคยเจอครับ โอ้โห รู้เรื่องครับ ก็คือผมตามเกมนี้มาหลายรอบแล้ว โอเค สวย บนล่างเลยรอบนี้ S Split นะครับ สัญลักษณ์นี้ อย่างแจม บึ้มบ้ามซัมเบ้ไปดิครับผม โอ้โห รู้เรื่องครับคุณผู้ชม ต่อเนื่องเลย 4 jumping เพราะว่าเมื่อกี้ โอ้โห พันโลเหมือนเดิมครับ มันยากตรงนี้เลย ไปไม่ถึง5 jumping เลยนะคุณผู้ชม แต่รอบนี้จะมาแบบว่าครบทุกรีหรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่ละ เพราะว่ามันบึ้มบ้ามไปแล้วไงคุณผู้ชม โอ้รอบนี้พันโลอ่ะ3 รอบเองอ่ะ แต่ถ้าเป็นรอบแบบก่อนหน้านี้ก็รู้เรื่องนะ แต่รอบนี้ ไม่น่าจะเป็นแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย ภาค2นะครับ ภาคแรกไม่ได้ไปเลย เพราะว่า ภาค2มันมี option เยอะกว่าภาคแรกนะ แต่ไม่แน่ครับ เดี๋ยวผมอาจจะไป เกมภาคแรกก็ได้ เกมนี้มันมี2ภาคนะคุณผู้ชม ภาค1กับภาค2โอเค มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ มันน่าจะเกลือแล้วนะครับคุณผู้ชม รู้เรื่องครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ